ด้วยเห็นว่าโชมไม่อยากให้กัปตันอะไรเงี้ยแม่ก็เป็นห่วง
ฮะ
กัปตันก็เลยแม่เนี่ยกัปตันจะไปหากัปตันที่บ้านไม่ฟังอีก
อินเซียน
แม่กูมาตีเลยนะครับเดี๋ยวจะได้
ซื่อน้อย
เดี๋ยวพี่อ๋อจะเก็บ
อัยการอนันตศักดิ์
วงกลมมันในทางฮวงจุ้ยมันเป็นเงินทองนะครับนี่ก็พญานาคหลวงพ่อโต
อื
เจ็ดพญานาค
ม สวยนะครับสวยเลย
เขียนหงเนี่ยถูก
สวยงาม
อืม
โชคลาภนะนะ จะได้ถูกเลข ไปแก่งกระเบากลับมางูดำเลื้อยผ่านรถรถรถของน้องอ้อนะน้องอ้อต้นอ้อ
ได้จำลองก็อธิษฐานตีของใหญ่นะครับ
โทษครับโทษครับ
ของเฮียเดก็จะดังระเบิดไปเลยนะครับ
นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ
เหมือนกับที่แก่งกระเบาครับเป็นสายบุญชุดเดียวกัน
ล่าสุดเนาะที่บ้านลุงกับป้านะครับ
ป้ายที่แก่งกระเบาก็เป็นสีแดงแบบนี้แหละ
นี่ ก็เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมานะครับหน้าออกมาก็เห็นเขามุงดูอะไรกันไม่รู้เนาะก็เลยรีบมาดู ปรากฏว่าเป็นของ
ได้ดีฝนตกเลย
นะครับที่ว่าเฮียดีได้มอบเงินไว้พี่อ๋อเมื่อวานเนาะ
ใช่อันเดียวแต่เราว่าจะไปเอาเองที่เขาบอกเขามาส่งให้เขาส่งมาให้แล้ว
แปดพันห้านะครับ อืม
มีรถรับส่งพอดี
เขาเขาก็มาส่งถึงที่เลยเนาะ
ครับ
นะครับ สวยงามนะครับนะเป็นของที่
ปู่บอกมีปู่มีหัวใจสองดวงใช่ไหมอ่ะก็เลยเอาของพญานาคคู่ไปนะครับ
ค่อนข้างสวยงามเลย เป็นของพญานาคคู่นะครับ
โอ้ยอธิษฐานแค้นใครหรือเปล่าจะล้ม แม่กูแค้นหนักเลย ไล่เสนียดจันไล่เองนะครับ
นะครับ
พี่แอ๊ก
นี่บรรยากาศเขาจะประมาณนี้นะ
ไล่เสนียดจันไล่ อ้าวให้ให้กัปตันตีหน่อยพี่กัปตันโชว์ดิ
อ๋อให้ผมให้ผม
เกิดปีอะไรพี่อ่ะ
ให้
หน้ากากครับ
ให้ช่างเขาใช้สว่านเจาะดีกว่า
ละกาปีไก่อ่ะปีไก่ดีปีไก่ไก่มังกรไก่มังกรเป็นหงส์มังกรนะครับ
ครับผม อ่าแม่
ปีว่าเอาตีได้ตีทุกปีแหละนะครับแต่ว่าหนัก
มา